มาครับพี่น้อง เป็นเมนูบานๆอีกแล้ว นี่ แกงอ่อมหอยเด้อพี่น้องเด้อ เมนูหากินยากอยู่ต่างประเทศนะพี่น้องนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนพบกับผมบ่าวย้อ Channel นะพี่น้องนะเป็นกันในแนวแซ่บๆมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก้าครับผม เป็นเมนู บานๆนะพี่น้องนะเมนูแกงหอยพี่น้องโอ้ยแกงหอยขม ใส่ผักอีเลิศผักชีลาวต้นหอม มาพี่น้องมาเป็นเมนูโหบ่ได้กินง่ายๆนะพี่น้องนะ คิดยากเลยแหละแบบว่าอื้อหือ โอ้ยมีแหงขนาดเลย แซ่บนะพี่น้องนะ อื้อหือ บ่าวย้อบ่ได้แกงแบบคนนะพี่น้องนะอยากสดน้ำพร้อมพี่น้องเลย แซ่บๆบ่าวย้อเด้อใส่ผักอีเลิศหอมๆ เมนูนี่คือ เมนูจุบนะพี่น้องนะ อืมอืม อืม บ่าวย้อใส่หอยปังมานำ หอยปัง อืม อืม แซ่บครับ <laughs> ฟินเลยพี่น้องเลย อืม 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 สุดยอดเลย อืม เป็นหอยจุ๊บเกาหลีนะพี่น้องนะ เนี่ย คล้ายๆบ้านคือบ้านเฮาแหละพี่น้องเลย อื้อหือ คือบ้านเฮาเลย นี่ แกงหอยจุ๊บ <laughs> อืม แซ่บครับ อื้อหือ อืม คักนะพี่น้องนะ อืม ใส่ผักชีลาวหอมๆ อืม ข้าวจอง ที่หัวบานเลยพี่น้องเลย อืม ครับ อืมหอมผักอีเลิศ แซ่บนะพี่น้องนะ อืม หอยปัง หอยปังแพ็คนึง อืม อืม แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้อง อืม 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 ที่ตัวหน่วยใหญ่พี่น้องเลย <laughs> เต็มทุกหน่วยเลย อื้อหือ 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 โอ้ครับ การจุ่มหอยนี่มันต้อง อืม อืม โอ้แซ่บครับ เป็นเมนูบานๆแซ่บนะพี่น้องนะ อืม อืม อืมครับ แซ่บ เป็นเมนูบานๆ หอยปัง อืม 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 นั่นนี่ใหญ่ เนี่ย แซ่บนะพี่น้องนะ อืม ง่ายนะ อืม อืม จุบ อืม อืมครับเอา เอาอีกหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวเวลามันสิหลายนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเวลามันจะมันจะหลายโพสเอาแค่นี้แหละเดี๋ยว จุบอีกหน่วยหนึ่ง อืมอืมครับครับ เอา อันนี้คือสิหนังจุบต่อกินต่อนะพี่น้องนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน มันต้องใช้เวลาหลายนะพี่น้องนะเอาเอาพอเวลาพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือว่าบ่าวย้อได้เมนูแกงหอยจุบเมนูบ้านๆนำมาฝากพี่ตอนน้องอุ้ย หากินยากนะพี่น้องนะ บ่าวย้อยากกินโอ้คักนะพี่น้องแซ่บเอาสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวย้อขอขอบคุณพี่น้องเด้อสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อ บ่าวย้อมีอย่างให้พี่ให้น้องด้วยจะคำขอบคุณจากใจบ่าวย้อนี่แหละ สุดท้ายก็จากลาพี่จากลาน้องพี่แค่นี้เด้อสวัสดีครับ